เนี่ยก็เข้าที่ยางเนี่ยคุณป้า เนี่ยก็เข้าไหล เออมันดึงดึงก็ดีเว้ย อันนี้เป็นห้องว่าเครื่องยังครับ
ขันตั้ง
ขันตั้ง
เออตั้ง
อ๋อขันตั้ง อันนี้อย่างนี้นกล่ะ
นก มาเลยมาพอตัว
เนี่ยนะ
นั่นมันเต็มตัวเนี่ย นั่นเก้าโมงเนี่ย
ถ่ายบนนี่ลง
ขายห้วยคำบันโชคห้วยไม่แห้งห้วยบังหวยห้วย
เป็นผีที่เป็น
เก่าแก่คนฮักคนรักษา
บางคนก็หันตัวเลยนะ
อ๋อ แข็งหน่อย
พี่น้องมาสองร้อยแล้วนะ อันเดียวถ้า
อันนี้เตรียมน้ำนี่เนาะ
คัดเลือกพร้อมกัน
เออคัดเลือก เป็นสลาสลุง อันนี้เป็นที่สาธารณะ หอม
เริ่มต้องพูดนะ มันที่จมมันจะมื่นแต่
เอาแถวสองคนจะได้เงา
ใคร ยัง ก็ปิดดังอยู่ป่ะมันเป็นนี้เพิ่น
ยกแมวขึ้นสูงครับนะ
เดี๋ยวมันรับ
ตามวันนี้ เป็นวันเดือนเก้าแฮมแปดคำ อันกำเท่าป่อเท่าแม่เท่าแก่ปู่ย่าตายายปู่แถนย่าแถนนอกผีหอผีห้อยผีห้องผีห้อยผีดอย อืมมันแห้งแล้งเข้ากาเหยียดไตแดดไตฝนสายแดดนอกวันนี้กับป้าเจ้าบ้านหมู่เฮาเนี่ยป้ากันมาขอผ้าขอฝนอยู่ที่นี่ ขอขอให้บ้านแม่ใสเฮานี่มันได้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่เนี่ยเย็นใจ